นะ
กันวีต้องไม่ทำเรื่องนี้แล้วนะเนื่องจากว่ากันวีจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะแล้วพวกเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเตือนกันวี
อ๋อ อ่า เออ
คนตระกูลตระกูลสืบแสงก็ต้องเตือนนะ
นี่นี่ มีรูปรูปหนึ่งนะเอสส่งให้หรือยังนะลองดูนะรูปที่คุณกนวีหาเสียงไว้อยู่บนหลังคารถนะ
อืม
เออลองดูสิ
เวลาเขาถ่ายรูปทุกรูปเขาจะต้องผ่านการแบบ
เออ
ซักซ้อมแล้ว <laughs> ว่ารูปเขาดีหมด
คือคือไอ้คำว่าปาตานีอ่ะ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะจ๊ะกดให้ได้กดไลค์สามพันหรือยังกดไลค์สามพันก่อนนะกดแชร์ด้วย
อ่า นี่รูปนี้
ท่านผู้ชมอ่า
อ่ารูปนี้มันมันบอกอะไรเรา คุณกนวีเนี่ยพรรคเป็นธรรมนะดูนโยบายนะพี่ปอง
อืม
คือนโยบายอะไรก็ว่าไปแต่ว่าภาษาที่ใช้เนี่ย อ่า ยกเลิกกฎหมายพิเศษทุกฉบับในปาตานีปาตานีมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับคุณกนวี
มีแต่ปัตตานี
มีแต่ปัตตานีจังหวัดปัตตานี เห็นไหมฮะภาษาที่ใช้เนี่ยเลือกตั้งผู้ว่าปาตานีจัดการเอง
อืม
คุณกำลัง
อันที่หนึ่งก่อนเลยนะยกระดับกระบวนการสันติภาพในเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งเขาทำมาอยู่แล้วกันวี
เออ
ยกเลิกกฎหมายพิเศษทุกฉบับในปาตานีไม่มีปาตานีมีแต่ปัตตานี แก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก สองหนึ่งห้าไปเกี่ยวอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์คะพรรคเป็นธรรม ยุบกรมนยุบสบตยุบแล้วใครจะดูแลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถอนด่านพาทหารกลับบ้านถอนด่านพาทหารกลับบ้านแล้วใครจะดูแลชีวิตผู้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถอนด่านวางระเบิดกันสนุกเลย
เออทำไมถึงได้เป็นคนที่ ขาดซึ่งความเป็นมนุษย์อย่างนี้ เลือกตั้งผู้ว่าปัตตานีจัดการเองมีแต่ผู้ว่าจังหวัดปัตตานีค่ะ เสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองทุกวันนี้ไม่มีใครเข้าไปตบหน้าเธอเรื่องอุยกูก็บุญแค่ไหนแล้วจ้า
คุณผู้ชม ระลึกไว้เลยนะใครที่ใช้คำว่าปาตานีแทนปัตตานีนะแสดงว่า
อืม
เขามีความคิดเห็นด้วยที่จะให้มีการแยก
แบ่งแยกดินแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ออกไป เพราะว่าคำว่าปาตานีเนี่ยผมคุยกับนักวิชาการประวัติศาสตร์อะไรมาทั้งค้นคว้าในระดับหนึ่งที่มีสติปัญญาเนี่ยนะมันเป็นคำใหม่ที่เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาโดยพวกขบวนการพวกนี้เท่านั้น
จะ ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี้เด็กผมไม่เคยได้ยินคำว่าปาตานีมาก่อนเลย
ใช่ ถอนด่านพาทหารกลับบ้านเนี่ยไอ้นี่เลวมากเลยนะ
อืม
ยุบกรมนยุบสบตนี่เลวมากเลยนะ เออเท่ากับว่าเราจะแบ่งแยกดินแดนเลยนะ
อืม
นโยบายของพรรคเป็นธรรมเนี่ยแบ่งแยกดินแดนเลยกูจะปกครองตนเองอ่ะอืม
อืม
ถามว่าคุณจะปกครองตนเองเหรอ ถามว่าปกครองตนเองเหรอก็เขียนเลย
เออ
เขียนมาเลยว่าถ้าเลือกพรรคเป็นธรรม เราจะแบ่งแยกดินแดน
อืม
ออกมาเป็นเอกราชเป็นสาธารณรัฐปาตานีอะไรก็ว่าไป
อืม
ประกาศออกมาตรงๆเลยเพราะคุณให้แก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไง
อืม
หนึ่งหนึ่งสามไงหนึ่งหนึ่งหกไงสองหนึ่งห้าไงคือคุณไม่ยอมรับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม นะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปพูดกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในจังหวัดคุณในเขตของคุณ บอกว่าเราจะแบ่งแยกดินแดนเลย
อืม
อย่ามาอ้อมแอมแบบนี้เออ
ถามว่า วันนี้คนสามจังหวัดเนี่ยปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยคุณคุณจะไปพูดอันนี้มันเรื่องการกระจายอำนาจก็เขาก็มีนายกอบจที่คนปัตตานีเขาเลือกกันเอง
ถูก มินนี่บอกอย่าเอากูไปรวมด้วย <laughs> กูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่ารวมกูด้วยกูอยากอยู่ประเทศไทย
นะ เออทุกจังหวัดเขาก็มีนายกอบจที่คนในพื้นที่เลือกเองถูกไหม
เออเออ
ในเทศบาลก็มีนายกเทศมนตรีในตำบลก็มีนายกอบต
ยะลาเป็นจังหวัดที่สวยที่สุด
อ๋อ
ยะลามีอะไรกล้วยหิน ไก่สลามอ ข้าวมันไก่ ยะลาเนี่ยคือเบตงเนี่ยถ้าสนามบินเนี่ยแบบไม่เวรกรรมจริงๆเลนอะรันเวย์อะ
อืม
ไม่รู้มันสร้างกันยังไง
มัน สั้นไป
สั้นไป ลงไม่ได้ไม่นั้นโอ้โหเบตงนี่สวยที่สุดเบตงจะเจริญยิ่งกว่านี้จำได้เลยพี่วิทยเยนบอกว่าตอนนั้นทำทัวร์เบตงเนี่ยโอ้โหคนสนใจมากเลยอยากไปเที่ยวเบตงอืม
อืม